โอเค
Major, welcome to Africa.
ทุ่มเกาะธรรมดา
ต้องหาคนขึ้น MG คนหนึ่งเว้ย
MG ตรงไหน
ไม่เป็นไรกูได้ละ
ได้เหรอได้มุมเหรอ
ได้คนอยู่ เข้าบังเกอร์กลางใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวไปเสริม
ระเบิดระเบิดระเบิดอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาระเบิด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 
ไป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 
เฮ้ยเข้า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 
ส่งคนไปทางซ้ายหน่อยดิเอ้ยทางขวาหน่อยส่งไปทางขวาหน่อยส่งไปเลยส่งไปเลย ส่งไปขวาเลยส่งไปขวาเลยเดี๋ยวเคลียร์คนให้ เอาละยิงแล้วเข้าละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
We have captured a strategic position.
เอา
Good job. Armored vehicles are now at your disposal.
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด เก็บงานเก็บงาน
รถปืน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  รถปืน
เดี๋ยวเดี๋ยว
Enemy is ahead. Keep moving. Got it, sir.
โอ้ยระเบิดโดนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย ลูกสุดท้ายพอดีเพื่อนโทษโทษ
We have captured a strategic position.
As a reward for your progress, the battalion grants you additional resources and access to
โอ้ได้ คอมมานโดมาเลยเนี่ย
ใช่กูสั่งคอมมานโดเข้า
the commando.
Commandos, these guys are as tough as they come.
ขอรถเข้ามาดูหน่อย ที
Now the Jerrys are in real trouble.
ได้ครับ
ยกถ่ายลากไปให้กูหมดเลยแล้วมึงเอาคอมมานโดไปหนึ่งชุด
ฮะ คอมมานโดมันไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยชอบอะ
เออ ดีตัวนี้ดี
อ่ะ
เอาไปหนึ่งชุดแล้วก็โยกถ่ายให้กูหมดเลย
ทั้งหมด อ่ะเอาไปให้หมดเลย
sniper อยู่แถวนี้ว่ะ
จากรถถังมา
เฮ้ยคอมมานโดมึงมีสองคันไม่ใช่เหรอวะมีสามคันไม่ใช่เหรอ
ใครกำลังตามมาเนี่ยเอ้ยคอมมานโดอะไรเข้ากลางอะคอมมานโดใครเข้ากลางอะ
มึงแบบ กูคอมมานโดกู
Reinforcements have arrived.
เอ
หนีสิวะไอ้เหี้ย เอากูบอกให้มึงเอาคอมมานโดไปมึงไม่เอาไปอ่ะ
กูนะมันมาก็เลยโอนให้มึงหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวกูโอนให้มึงตัวหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะมึงใช้เอาไปใช้บ้างคอมมานโด
เอาพวกเราดูทำไมอะลงจากรถดิ
Yes, sir. We have captured a strategic position.
ไอ้ฝั่งนู้นมันเอามอท่ายิงมาเปล่าวะ เฮ้ยมันมีโฮวิเซอร์ยิงมาเปล่าวะ ว่ากูคิดไปเอง
ไม่ได้คิดเองมันยิงมาจริงๆ
เฮ้ยโอ้โหรถถังยิง โอ้ย รถถังตรงไหนวะอ๋อรถถังนี้
รถถังมา
เดี๋ยวแป๊บนึง ยากเกินไป ถังที่พร้อมสุดก็มีแต่โอเคแพนเซอร์ทำลาย
โอ้โหมึงเอาคอมมานโดยึดตรงกลางตรงฝั่งนั้นเลยเหรอเจ๋งจัง
ใช่
เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวถังเข้าให้ อ่ะฝากรถถังด้วยนะครับ
Got it, sir. We have captured a strategic position.
งานได้แล้วนะ
The battalion reports that an artillery battery has been
อะไรเนี่ยปืนเรือ
ready to open fire. Let's give them some targets.
เดี๋ยวขอใช้ปืนเรือแป๊บนะ ยิงตรงนี้
Got it, sir. Finally, that will show them.
มา ทำลาย howitzer มันก่อนนะ เยี่ยม
ส่งทหารมาหน่อย
อ๋อผ่านมาเหรอ
ไม่ใช่ส่งทหารดิส่ง
sniper
ไม่ใช่ sniper ส่งคนขึ้นมาหน่อยแล้วกัน
Got it, sir. Got it, sir.
ไอ้ส่งรถส่งขึ้นมาหน่อยดิจะหมดละ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยว เอามาแอบตรงขวาบนนะ
เอาขึ้นมา
Yes, sir.
มึงปล่อยให้ฐานปล่อยมึงปล่อยให้
Got it, sir.
รีบเติมเลย อ๋อเราด้วยวะ
โอ้โห88ยิงแม่ชิบหาย
แม่นดีเฮียกูถึงบอกว่าจะเพิ่งขึ้นไอ้เฮีย
Got it.
ฝั่งนี้ด้วย
เอาไปเลยฝากกูละฝากละจากการต่อด้วย
อุ๊ย มี sniper แถวนี้
ถังเข้ามาแล้ว
แม่งเอ้ยเหลือคนเดียว
รถถังเคลียร์ให้หน่อยดิไอ้ที่
โอ้ยนี่มันบังกูขยับแป๊บนึง เรียบร้อย
We have captured a strategic position.
The battalion grants you additional resources for your remarkable progress.
เอา 88ตรงฝั่งไหนก่อนซ้ายขวาเพื่อน
อ๋อโอ๊ย เล่นนะ
ลงเลย
ออกไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยแม่งเยอะเกินสัส อย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวกูปล่อย
ให้เองเลยยกให้เองละ เดี๋ยวเอาคอมวิวมา ทันไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยยานเกาะพัง
มันแม่นนะลูก
ขอแม่นๆขอแม่นๆ
Got it, sir.
ออกมันแม่นนะลูกก็
Reinforcements have arrived.
แพนเซอร์ 4มาอีก โอ้เยี่ยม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 
สวยงามไอ้เหี้ยอย่างนี้สิ
Got it.
รถกูหน้าเข้าหน่อยมานี่เลย
Already on that, sir.
ด้านหลังไม่มี88แล้ว ไอ้เหี้ยรถถัง
มีไหมมีรูปมีรูปไหมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มี
ติดตะขาบมันพังแล้วติดตะขาบมันพังแล้วติดตะขาบมันพังแล้ว เยี่ยม
นะก็ต้องดูสักคนนึงอะ
แป๊บนะรถกำลังมาช่วยแล้ว ไม่ได้หรือไงวะ มาฮินดาตีตะขาบพัง ขอเจาะขอซ่อมก่อน
โอ้โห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 
Quite unexpected.
นี่โล่งไปเว้ยย้าย
โอ้88เกือบยิงกู กูบอกมึงซ่อมตีตะขาบไม่ใช่เหรอ
Finally, that will show them.
โอเค
สวยงามจริงเอาเข้าเลย มึงโยนหาล่ามาให้กูก็ได้นะไอ้นั่นอ่ะไอ้ตัวพิเศษอ่ะ
คนเดียว คนเดียว
คนเดียวก็เสียวได้เหรอมึงทำงั้นเหรอมันทำเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ย
ทีนี้แหละ เออ
ย้ายก่อนโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้
We have captured a strategic position.
กระสน
เดี๋ยว มาแล้วจะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเลย
เอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย88เคลียร์สบายแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้ม้าน่ะพันเซอร์
มันก็สุดอยู่ไหนวะ อยู่ไกลไปส่งมาหน่อย
อยู่ข้างๆเกนั่นไง
ไหนวะอ๋อ
โอเคตีตะขับเสร็จ ขึ้น 88เหลือด้านในสุดอีกหนึ่งกระบอก
Reinforcements have arrived.
หน่วยพิเศษมาหนึ่งชุดส่งมาหน่อยนะ
ได้เลย ไป ไม่ได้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 เองจะมาทำงี้ไม่ได้ รถถัง
ทีรถถังมาทางกู ทางปีกขวา
ขวาเนาะ
ใช่ปีกขวามาหน่อย
รถหุ้มเกาะ ดักเลย
อ๋อเหรอรถทุ่มก่อนแล้วกูนึกว่ารถถัง
เฮ้ยอะไรยิงมา เฮ้ย88ไม่ใช่ปืนจอรถถัง
88อยู่ไหนอ่ะ มันไปฟูอะไรตรงนั้นวะ ฟูอะไรตรงนั้นกัน88ไม่ต้องขึ้นนะอยู่นั่นนะ มึงอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ต้องหิวไปดู88นะเว้ยเดี๋ยวกูขับกันเอง
กูเราจะยิงตัวปืนนั่นพอดี ลงไปซ่อน
อ้าวเฮียหมอโดนยิงเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็น อ๋อหมอกู sniper นี่หว่าที
ใช่
ใช่มี sniper กูก็ว่ามันหากูโดนยิง
ไหนวะ
มี sniper มี sniper
ยิงเช็คก่อน
ที่รถถังอีกอะ
Panzer 3ได้ยิงติดสร้างรถถังอีกเหี้ยเอ้ย
ได้ไหมรถถังอะ
ได้รอโผล่ เรียบร้อย โอ้คอมเวลก็ลัดช็อตอีกไอ้เหี้ย ไอ้นี่หรือเปล่า sniper เนี่ย
น่าจะใช่ไม่รู้อ่ะเคลียร์หน่อยแล้วกัน
รอไว้88หันละ
We have captured a strategic position.
Battalion grants you additional resources for your fantastic progress.
เรามาโดนโต้กลับ นะ
Fierce enemy resistance.
เอ๊ะ อะไรมาฝั่ง รถหุ้มเกาะ รถถังทำไมมันลีลาลงเนินจังวะ
sniper จริงด้วยไอ้เหี้ย
นะ
อีที sniper จริงๆไอ้สัตว์
sniper มีหลายตัวนี่
เออ กูก็ว่าอยู่ทำไมกูทหารกูโดนยิงตายรัวๆเลย
เอ้รถถังกูติดเนินไอ้สัตว์
มันมี sniper จริงๆที ว่าทำไมอังกฤษมันโกงจังวะ
โอ้ย รถถังกูพังหมดเลย
Show them.
แม่ง Panzer สีแม่งเอ้ย
Got it, sir.
ต้องเอาเชอร์ชิลมาละ ไม่เชอร์ชิลมาตอนจบ
Captured a strategic position.
เอาชนะเลย
Yes, sir.
ทหารกูเสียไปเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้เช็คเลย
ไม่รู้